ท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่อำเภอแม่อายค่ะ ทางจังหวัดเชียงใหม่หารือแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอแม่อาย หลังประสบกับปัญหาคุณภาพของแม่น้ำกก ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายบุญลือธรรมธารานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมคณะทำงานแก้ไขและเยียวยาผลกระทบด้านการท่องเที่ยว กรณีปัญหาคุณภาพน้ำในแม่น้ำกก อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีส่วนราชการท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม รายงานสถานการณ์คุณภาพแม่น้ำกก และสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำกกครั้งที่ สิบห้า เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา ค่าสารหนูในแม่น้ำกก ตะกอนดินในแม่น้ำกก สัตว์น้ำ พืชผัก รวมถึงการตรวจสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ พบสารหนูเกินค่ามาตรฐานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ คาดว่าเป็นผลมาจากการเจรจาร่วมกันระหว่างประเทศเมียนมาและประเทศไทย ทำให้มีการควบคุมการทำเหมืองแร่ในพื้นที่ต้นน้ำ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอนกล่าวว่าช่วงไฮซีซั่นค่ะ เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในอำเภอแม่อายเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ซึ่งได้มีการปรับรูปแบบการท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับสถานการณ์ คือเลี้ยงการคือเลี่ยงการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวทางน้ำค่ะ ทางนี้ที่ประชุมก็ได้หารือการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยชุมชน พัฒนาเศรษฐกิจฐานราก พัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อป การจัดกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา อาทิ กิจกรรมวิ่งเทรล กิจกรรมแคมปิ้ง กิจกรรมชาติพันธุ์ นอกจากนี้ค่ะ ต้องทำควบคู่ไปกับการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยว พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ให้มีความสะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐาน พัฒนากิจกรรมที่ไม่พึ่งพาทางน้ำ หรือ Green Tourism มุ่งสู่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ลดคาร์บอนแทนค่ะ